สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ
ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวัฏทันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังชยสิทธิตนังลาภัง โสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวโนจะโภคังวุติจยสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ